สวัสดีค่ะ อยู่ที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1ที่บุรีรัมย์นะคะ อันนี้จะเป็นรอบๆ โดยจะมีฉัตรรวมทั้งหมด 360 ฉัตร ซึ่งจะอยู่ล้อมรอบอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 ค่ะ ก็เตรียมความพร้อมสำหรับการวิ่งมาราธอนวันที่ 27 นี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาบุรีรัมย์นะ มาเที่ยวด้วยกันนะคะ เที่ยวชมได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากตอนกลางคืน เนี่ยค่ะ ก็จะล้อมรอบไปด้วยฉัตรประมาณนี้ค่ะ สวยงามมาก เนี่ยค่ะ ความสวยงามจะอยู่ที่ฉัตร
แล้วถ่ายรูปเนี้ยเห็นพระจันทร์ด้วย เห็นไหม เห็นพระจันทร์ไหม
ประมาณนี้ค่ะ